สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เวลาสายๆ เด้อ มื้อนี้มาหยังน้อ มาชมต้นไม้ โอ้ นกบิน ปลูกใส่ในกระถาง ฝนตก บ่ได้ลงมาเก็บผัก มื้อนี้ถึงเวลามาเก็บผักพี่น้อง เก็บผัก หลายอยู่ เก็บผักไปกิน อะโวคาโด ต้นบักม่วงเด้อ บักม่วงมัน บักม่วงมันหลายๆ ทางนี้ก็เป็นเผือก คิดว่ามันลงหัวแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเก็บผักกันดีกว่า เก็บจั่งซี้เด้อ มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็เก็บไป วันนี้เรามาเก็บผักกันนะคะ อันนี้หมากละมุด ข้อยเอากระดาษทิชชู่ห่อไว้ แล้วก็ใส่ถุงไว้ มื้ออื่นเดี๋ยวเรามาปลูกละมุดกันนะคะ ปลูกใส่ในกระถางไว้ เพาะชำมันไว้อะค่ะ มาเบิ่งต้นอะโวคาโดข้อย อันนี้คือต้นอะโวคาโดนำเข้านะคะ ต้นอะโวคาโดนำเข้าพี่น้อง ใหญ่ๆ อันนี้จักว่าปลูก อันนี้เป็นขมิ้น อันนี้ก็คืออะไรคะ ทุเรียนหมอนทองกับขมิ้น ปลูกใส่ในถุงดินพี่น้อง สมปูสมปีเนาะ ข้อยนี่ก็เลย เอานี่วางไว้ก่อน มื้ออื่นเฮามาปลูกกัน เอามันมาไว้นี่แหละพี่น้อง เอาวางไว้ก่อน มันคือละมุด มันคือละมุด มื้อนี้ว่าจะมาเฮ็ดอิหยัง ชมต้นไม้ มันคือสละ สละข้อยปลูกใส่ในขวดพี่น้อง ทำเลวิวข้อย เป็นสิ่งที่มาชมทุกมื้อทุกมื้อ บ่เคยเบื่อพี่น้อง มื้อใดน้อจะได้เมือบ้าน จะได้เอาต้นไม้ไปปลูก แอคชั่น หามุมที่สวยๆ โอ้ย ต้นไม้ใบไม้สวยจังเลย มีผู้ใดเป็นจั่งซี้บ่พี่น้อง ชัดชัน รักธรรมชาติ จุ๊บจุ๊บ รักนะ จุ๊บจุ๊บ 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 จุ๊บจุ๊บ